สวัสดีเพื่อนตกปลาครับวันนี้เราอยู่ที่ ทุ่งกะโล่นะครับ วันนี้ตั้งใจมาตีคอกนะมีคอกออกใหม่ๆ เดี๋ยวลองดูครับ ร้อนจริงร้อนจัง เดี๋ยวผมลองใช้เป็นบัตเบดตีดูนะ ไม่รู้ว่าจะมีแม่อยู่เปล่า เอาแน่วะเอาแน่วะ ดันใส่อย่างแรงเลยอะ ร้อนจริง โดน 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 โดนครับ โดนโดนโดนครับ บัตเบรกคิงฟ็อก ไปแล้วเรือกูไปแล้วเรือกูไปแล้ว เรือกูไปแล้ว เล่นเรือหมุนเลย บัตเบดคิงฟ็อกครับ ตัวนี้ลายสวยมากครับ นี่แหละสวิงมึงไม่เอามาเป็นงี้แหละ มันก็จะขึ้นยากหน่อยนะ เดี๋ยวจับไงดี เฮ้ย ยกเลย ยกขึ้นก็จบแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับ บัตเบดคิงฟ็อกสองพันยี่สิบสาม กับปลาชะโดนะครับโอ้โห วันนี้บอกเลยว่าตั้งใจมันตีคอกนะครับเพราะว่าฝนตกใหม่ๆนะ คอกมันต้องออกอยู่แล้วทีเนี้ย สวยงามครับฝากผลงานไว้ด้วย ตัวนี้ผมไม่อยากใช้ gripper นะเพราะเดี๋ยวผมก็ปล่อยมันแล้ว ถ้าใช้ gripper กลัวมันจะทะลุใต้คางนะแล้วมันจะขึ้นจิบลำบาก มาฝากผลงานด้วยครับ บัตเบดคิงฟ็อกสองพันยี่สิบสามตัวนี้เดี๋ยวปล่อยเลย ถ่ายรูปก่อน อันนี้ผมพายมาใกล้ลูกมันที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปล่อยกัน แม่คอกนี่ตกเป็นเกมนะครับ แต่ใจจริงก็ไม่ค่อยอยากตกกับคอกอะ กลัวแห้วก็เลยต้องตกไปก่อน <laughs> อ่ะ ปล่อยครับผม ร้อยครับ ไปตามหาตัวต่อไปนะครับ